เดชอนันต์ ว.เวียงสระครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซอยสุมาครับ
อ่า ที่เดิมเลย
ครับ
มีใครช่วยเป็นคู่ซ้อมไฟต์นี้
หลายคนครับผม
ก็เพื่อพี่ๆเพื่อนในค่ายกันเนาะตอนนี้เราอายุ
ครับผม สิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบได้
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบหกครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอยอดอุดรเนาะ
ครับผม
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้ครั้งแรกเลยศึกษาเกมการต่อยเขายัง
ครับ ดูอยู่ครับ
เขามวยสไตล์
มวยฝีมือครับ
วันนี้มาเจอยอดอุดร วางเกมวางแผนไงดี
ก็ ไปเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เราเนาะ มีอะไรเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเขาเบอร์ทีเอา
ครับ
ล่าสุดเราไปต่อยไว้ที่
ที่จุดป่าครับ
ทูปะวันนั้นเจอกับ
แล้วก็เพชรเดินดงครับ
เปย์มั่งวันนั้น
อ้วกแตกครับ
ว่าแต่แพ้ไป
ครับผม
อืมวันนั้นแพ้น็อกหรือแพ้คะแนน
เป็นน้อง
แพ้น็อกเลยวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบหก
ร้อยสิบหกก็เวทวันนี้เลย แต่วันนี้ยอดอุดรต่อเราสองปอนด์
ใช่ครับ
โอ้ได้สองปอนด์ด้วย
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาชนะได้ไหม
ได้ครับ
แจ้งเกิดด้วยนะ
ถูก
เมื่อเช้ามาเป็นลดเท่าไหร่
จุดห้าครับ
จุดห้าผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟต์นี้
ครับผม เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
สามกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
หลักร้อยครับ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดด้วยอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ ขอบคุณครับ